สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมก็มี ขุนแผน ขุนแผนขี่โหงพรายนะครับ ของหลวงพ่อกวยโฆสิตารามนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นพิมพ์เอ่อ น่าจะเป็นพิมพ์หลัง ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นพิมพ์ดาบตรงนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ดาบโค้งนี่ก็จะเป็นยุคต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุคหลังๆมานะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เอ่อ เป็นพิมพ์ทรายเสกนะครับ ทรายเสกของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระโรงงานนะครับ เป็นพระโรงงานที่ทำมาแล้วก็มาให้หลวงพ่อกวย เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ โดย หลวงพ่อกวยก็ได้ ใช้ทรายเสกลงไป ในพระอีก ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะมีเม็ดทรายเป็นเม็ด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 นะครับ เล็กๆนะครับนี่ ด้านหลังครับ รุ่นนี้ก็รุ่นผสมทรายเสกนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ประมาณ หลังปี สองพันห้าร้อย นะครับ ก็สร้างเรื่อยมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็พระพระของหลวงพ่อกวยก็กำลังมาแรงนะครับ บางคนก็ว่า เก๊เยอะนะครับ พิมพ์นี้ แต่ส่วนตัวผมดูแล้วก็เป็น เอ่อ เป็นพระแท้นะครับ ดูจาก มวลสารการสร้างนะครับ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ดาบตรงนะครับ ถ้าเป็นยุคต้นๆก็ยุคแรกๆก็จะเป็นดาบโค้งนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เป็นพระโรงงาน นี่ครับ จะผสมทรายเสก อ่า เห็นไหมครับ นี่ เนื้อก็จะ เพราะว่า เอ่อ เป็น หลวงพ่อกวยเนี่ยก็เป็นศิษย์ เอ่อ ในสายของ สมเด็จโตอยู่แล้วนะครับ สายเดียวกันนะครับ หลวงพ่อกวย นี่ครับ ท่านก็สามารถทำพระผง ส่วนมากส่วนมากท่านก็จะทำ เป็นพระผงพระเนื้อดินบ้าง แต่ ขุนแผนขี่โหงพรายนี่ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับท่านปลูกเสกหลายวาระนะครับ ปลูกเสกทีละอย่าง ทั้งกุมารทั้งหงพลายนะครับดาบฟ้าฟื้น ก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ นี่ เป็นพระเมตตา สำหรับ วัยรุ่นก็ หาแขวนกันเยอะนะครับ แถวบ้าน บางคนก็เล่นบางคนก็ไม่เล่นนะครับ แต่สำหรับผมก็ ถือว่าพุทธคุณสุดยอดนะครับ นี่ นี่ครับ เนื้อคล้ายๆกับเนื้อพระสมเด็จนะครับ นี่ ดูครับสวยครับองค์นี้ดูดูเก่านะครับ ไม่ใช่พระใหม่แน่นอนดูครับนี่ พิมพ์คมชัดครับ ด้านหลัง เป็นพระปั๊มโรงงานครับ ไม่ใช่ปั๊มที่วัด ปั๊มที่วัดก็มีนะครับ มี ที่ท่านทำก็มีนะครับ แต่ท่านมีก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ หลวงพ่อกวยก็ถือว่าเป็นสุดยอดเกจิคณาจารย์นะครับก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ น่าเก็บหาสะสมกันนะครับ ผมก็มีอยู่ สองพิมพ์นะครับ มีดาบโค้งแล้วก็ดาบตรงนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ดินเจ็ดป่าช้านะครับ มวลสารเยอะมากนะครับ นี่เป็นดินเจ็ดป่าช้า ผสมผงนะครับ ดูครับคมชัดลึกดูครับดูเนื้อพระ พระแท้ก็จะดูง่ายนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าพี่ๆอาจารย์ท่านใดเจอก็พระราคาไม่แรงนะครับ พระราคาถูกๆนะครับ ขอให้เอ่อเป็นของหลวงพ่อกวยเสกก็ถือว่าสุดยอดพุทธคุณแล้วนะครับ ท่านเสกทีละอย่างทีละอย่างนะครับ แถมรุ่นนี้ก็น่าจะมี มีสายเสกของของท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เล่นตามที่ชอบนะครับ ชอบที่เล่นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ